สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใครรวย ห้าห้า V สาม นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคมาแนะนำเพื่อนๆเป็นเทคนิคใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเทคนิคนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้าเก้า นะครับผม นี่ครับ เป็นเทคนิคนี้เลย พี่ว่าดี ผมก็ว่าดีนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ ผมลองมาแล้วนะครับ ว่าใช้ได้จริงนะครับ เป็นตัวทำกำไรให้กับผมจริงๆนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ทัก Facebook มาหาได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์ไปที่ แอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้าเก้า นะครับผมธีระภพ วิริยะอุดมศิริครับ นี่ก็เป็น Facebook ส่วนตัวของผมเองนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะเล่นอยู่ที่เว็บ หนึ่งสองสาม bet dot co นะครับ หรือว่า หนึ่งสองสาม bet dot company นั่นเองนะครับ ก็จะมีคาสิโนทั้งหมดนะ ห้าค่ายใหญ่ๆด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็นสล็อตสามค่ายใหญ่ๆด้วยกันนะครับผม เนี่ยสล็อตนะครับ แล้วก็มีหวยด้วยนะ หวยก็มีนะครับผม มาวันนี้จะเล่นอยู่ที่ค่าย pragmatic play แล้วกัน โอ้โห รู้สึกว่าเน็ตเป็นหน่วงๆนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตเลือกห้องเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเลือกเล่นที่ห้องมันทบได้หนักหน่อยนะครับ อย่างเช่นห้อง ห้องนี้แล้วกัน ห้องนี้ถือว่าสวยนะครับ บาคาร่า E นะครับ บาคาร่า E นะครับ ห้องนี้ใครสนใจนะครับ เล่นค่าย Pragmatic ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้า นะครับผม โอเค เทคนิคนะครับ ให้ดูแนวนี้นะครับผม ดูตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมวงให้สักครู่นะครับ อ่า ให้ดูเขาไพ่ตรงนี้นะครับผม เอาผิดผิดผิดเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกัน รอมันเปิดก่อนนะ อ้าว ผิดนะครับผม ให้ดูเขาไพ่ตรงนี้เป็นหลักนะจ๊ะ นะนี่ โอเค ตอนนี้นะครับ แดงแดงนะครับ แดงแดงเขียวแดงแดงไม่มีนะครับ รอละก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ขอรอไปก่อนนะครับ เทคนิคพี่ว่าดี ผมก็ว่าดีนะครับผม ที่ผมกำลังเล่นอยู่คันนี้นะครับ สามแต้ม โอ้โห สีแดงเจ็ดแต้มนะครับ โอ้โห สีแดงมาจริงนะครับผม โอเค ตอนนี้ครับผม แดงแดงแดงสามเม็ดแบบนี้ให้ไปที่สีแดงนะครับ ขอไปที่สีแดงตาแรก อ่ะ สามพัน ครับ นี่ครับ เทคนิคพี่ว่าดี ผมก็ว่าดีนะครับผม โอเค มาลุ้นไพ่กันครับผม ตอนนี้ไม้แรกไปที่สีแดงนะครับ มาลุ้นไพ่กันครับ โอ้โหไพ่ใหญ่มากนะครับผม ไพ่ใหญ่มากนะ จำตามไปโอ้โหปอกแปดชิบหายปอกเก้ามามีให้เห็นปอกเก้ามาโอ้โหแต้มเดียวนะครับโอเคตอนแรกโดนไป สามพัน นะครับ มาทุน สองหมื่น นะครับ ตอนนี้แดงแดงน้ำเงินมีไหมแดงแดงน้ำเงิน แดงแดงน้ำเงินไม่มีนะครับผมตอนนี้รอแล้วกันนะครับ ขอรอนะครับไม้นี้ ถ้าดูจากเขาไพ่นะครับ ตอนนี้ชอบแดงอยู่นะ โอ้โหสีแดงหน้ามามากเลยตอนนี้ โอ้โหเจ็ดแต้ม โอ้โหแดงจริงนะครับผม โอเคตอนนี้แดงน้ำเงินแดงนะครับนี่แดงน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับผมแดงน้ำเงินแดงแบบนี้ให้ไปที่สีน้ำเงินนะครับตอนนี้ขอทบไปที่สีน้ำเงิน ห้าพัน ครับไม้นี้ มาลุ้นไพ่กันอีกตานะครับผม เล่นมาตอนนี้ตาที่สองนะครับตาแรกโดนไป สามพัน นะครับถ้าได้ตานี้มาก็จะกลับมาบวกที่ สองพัน บาทนะครับในการเดินเงินของผมนะครับผมจะเดินเงินแบบทบนะครับโอ้โหฝรั่งล้วน ฝรั่งล้วน โอ้โหสองแต้ม โอเคเจ็ดแต้มครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมเห็นไหมกลับมาได้กำไรแล้วครับเทคนิคการเดินเงินของผมนะครับผมโอเคตอนนี้น้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับผม น้ำเงินแดงน้ำเงินแบบนี้ให้ไปที่สีแดงอ่ะขอไปสีแดงมานี้ สองพัน นะครับ สีแดงสวยๆนะครับตอนนี้ มาลุ้นไพ่กันครับ คาสิโน ค่ายพาเมติกนะครับตอนนี้มีสองเจ้านะครับในประเทศไทยนะครับผม นี่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะครับน้ำเงินสี่แต้มป๊อกมา โอ้โห หนึ่งแต้มหกเข้าไป สวยงามครับผมบอดนะครับเก้าอย่าเข้าก็พอนะครับสวยงามครับผมโอ้โห ขออะไรได้แบบนั้นจริงๆเลยครับอีเวนเอ้ยไพ่เยอะแยะมึงจั่วเก้าโอ้โห รอแล้วกันนะครับผมตอนนี้ รอครับรอรอ โอ้โหไพ่เยอะแยะแม่งจั่วเก้าเข้านะครับ ที่สุดของวงการจริงๆครับ มันจะได้รออีก สองถึงสาม ตาเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวถ้ามันเสมอย้ายห้องอีกเลยนะครับ อืมโอ้โหจุดแต้มนะครับตอนนี้ สีแดงมานะครับ ไปขออนุญาตย้ายห้องแล้วกันนะครับ ขออนุญาตย้ายห้องนะครับผม มาห้องนี้ก็ได้ บาคาร่าดีนะครับผม กับเทคนิคพี่ว่าดีผมก็ว่าดีนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้า นะครับ หรือว่าทัก Facebook มาหาผมได้เลยนะ เดี๋ยวเราดูตานี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ดูคอไพ่ตรงนี้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ อ่า ที่ผมวงไว้ให้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูตานี้ครับ โอ้โห เสมออีกแล้วเนี่ย มันมีเขียวมาขั้นนะครับ ลงยากนะครับ โอเค ไม่งั้นก็รออีกหนึ่งตานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กำไรมาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนได้กำไรแล้วผมแนะนำให้ควรถอนนะครับ อย่าอยู่นานนะครับผม อ้าว เป็นไรล่ะเนี่ย เน็ตผมไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราดูตานี้นะครับ เล่นได้ทุกตานะครับ ผมตานี้ ไม่ว่าจะออกสีแดงหรือน้ำเงินนะครับ เล่นได้ทุกตานะ โอ้โห สีแดงนะครับ ออกแดง แดงน้ำเงินแดงแบบนี้นะครับ แดงน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับผม ให้ไปที่ฝั่งสีน้ำเงินครับ มานี้ขอเปิดหัวไปที่น้ำเงิน ห้าพัน บาทเลย ผมอาจจะทบหนักหน่อยนะครับ วันนี้มาทุนเยอะนะครับ ผมเล่นด้วยทุนเยอะนะ อาจจะกำไรไม่เยอะนะครับ ได้ไหมนี้อาจจะเลิกนะครับ ถ้าได้นะครับผม มาฮึบ โอ้โห ไพ่คู่มาเลย ไพ่คู่หนึ่งแต้มมาอีก โอ้โห ฝรั่งล้วนเก้าเข้า โอ้โห หนึ่งแต้มยังได้กินนะครับ ขาดทุนไปครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ น้ำเงินแดงแดงมีไหม น้ำเงินแดงแดง น้ำเงินแดงแดงมีนะครับ ตรงกับแพทเทิร์นที่สองนะครับ ให้ไปน้ำเงิน ตอนนี้ขอทบน้ำเงินเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้โห ถ้าดูจากเขาไพ่นะครับ อาร์ บี อาร์ พี แล้วน้ำเงินเสียวอยู่นะ เสียวมันไหลแดงนะครับ ตอนนี้ สวย ฮึบ โอเค ตามๆไป โอเคครับผม สองหมื่น ครับผม ตอนนี้ได้กำไรมา เจ็ดพัน แล้วครับ ได้กำไรมา เจ็ดพัน แล้ว ขออีกตาแล้วกัน ตอนนี้ครับ แดงแดงน้ำเงินมีไหม แดงแดงน้ำเงินไม่มีครับ พอครับ เลิกครับผม ถอนเงินครับ ชิวๆครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าได้แล้วถอนรีบลุกครับ อย่าอยู่นานนะครับผม แนะนำนะครับผม โอเค มาถอนเงินกันครับ กด refresh เลย มาด้วยทุน สองหมื่น นะครับ บวกที่ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถอนเงินกันเลยครับผม เป็นการถอนรอบแรกของผมนะครับ วันนี้นะครับ โอเค ยืนยันการถอนเงินครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ สนใจอันนี้เลย เทคนิคพี่ว่าดีผมก็ว่าดีนะครับ ให้แอดไลน์ไปที่ตามนี้เลยครับ แอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้า นะครับ หรือว่าทัก Facebook มาหาผมได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมจนจบนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ